อะไร <laughs> ขาวจั๊วเลย อู้ขาวจั๊วเลย ตะกี้นี่เก็บเห็ดผึ้งขาลาย แต่ว่ากด time late น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะ จริงด้วย อ่า ฮัลโหลฝรั่ง
Hallo, เอ่อฝรั่งครับ
<laughs>
ดูพูดมากเหรอ
เออไอพูดมาก ไอมัดพูด
อืม
อันนี้เห็ดผึ้งนะ แต่ว่ามันแก่แล้ว ก็จะเดินเข้าไปข้างในมาเดินมาเลยนะ ฝรั่งเขากลัวฝนตกเขาใส่เสื้อกันกันฝนกันละ เพราะว่าทางนู้นมันมืดไงเห็นไหมมืดตื้อ ทางนี้มีแสงแดด ใช่ อันนี้กินได้ แต่มันเน่าแล้วอะดิ I something eat finish แล้ว อันนี้เขาเรียก เอ่อ เห็ดผึ้งน้ำตาลกินได้นะ กินได้ โอ้ นี่ เห็ดผึ้งขาลาย น้ำตาล อันตัวนี้กินได้นะ นี่ เดี๋ยวเขาเรียกอะไร เดี๋ยวจะใส่ชื่อให้ดู ก็มีอีกอันนึงตรงนี้ แต่ว่าดูเหมือน มีอะไรกิน เจาะกิน โอ้ยเน่าละ นี่เอาอันนี้ เห็ดผึ้งหัวน้ำตาล ตัวนี้กินได้ ฝรั่งเจอเทแกนซอฟ เทแกนซอฟ อันนี้กินได้ นี่ ลักษณะเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เห็ดผึ้ง หัวส้ม ใช่ไหมว่าใช่เทแกนซอฟไม่ใช่ เทแกนซอฟนะ นี่ ก็จะมีทั้งขาขาวขาลาย เกิดทั่วไปอะนะ ตัวนี้ก็กินได้นะ อืม อืม ตอนนี้เราก็เดินเข้ามา ที่ป่าหลังโรงเรียน ฝรั่งส่องดูอยู่เลยว่ามีเห็ดอะไร เราก็จะเดิน ไปเรื่อยๆ จนสุดซอยตรงนั้นแล้วก็กลับมานั่นไงเห็นเห็ดผึ้งละ เห็นเห็ดผึ้ง ขันยูหาน นี่ไง กำลังขึ้นก็มี <laughs> ยูจะไปไหน สแตนซอฟเนี่ย นี่ไง นัดคันยูหานอะไร อันนี้น่าจะใกล้แล้ว แต่ว่าไอเนี่ยได้อยู่ นี่ คันยูหานสเตนซอฟ เอ๊ะหัวหลุดอีกแล้ว ยังไม่ได้เคาะเลย <laughs>
I did not see this.
อันนี้แก่แล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
Oh.
นี่ หัวหลุดแล้ว ยังไม่ได้เคาะเลยแต่หัวหลุด แต่เราเห็นอีกดอกหนึ่ง พาเข้าไปดู นี่เลย อีกดอกหนึ่ง ว้าว เก็บให้ดู นี่อีกหนึ่งดอก <laughs> น้อยๆ น่ารักเหมือนอะไรเลยอ่ะ เอ้ย น่ารักดีนะ <laughs> นี่นะ อืม ตอนนี้ก็ได้เห็ดมาสองสามอย่าง นี่ นี่ไง อีกหนึ่งดอก เห็ดผึ้งขาลาย เย่เย่เย่นี่เห็ดผึ้งขาลาย หมวกส้ม อันนี้ก็กินได้นะ ลักษณะเขาก็จะเป็นขาลายๆแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ หัวก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ได้หนึ่งดอก ฝรั่งเจอคันทาเรนด้วย เออ ดอกงามอยู่เด้อ
A little bit taste of kantarell.
เออ
<laughs>
คือถ้าเดินป่าแล้วมันเห็นเห็ดอะ <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะ ดีใจมาก มันเป็นอะไรที่แบบสนุก เราก็ได้เห็ดไปกิน ก็เก็บเห็ดเราก็ต้องรู้จักเห็ดด้วยเนาะ เออ ไม่รู้จักเห็ดเก็บมั่วซั่วก็ไม่ได้นะ นี่ไง หนึ่งดอก นี่ไง วิดอกน่ารักมาก ตุยนุ้ย อู้ตุยนุ้ยน่ารักนู่นอีกอีกดอกนึง อ
I have the glasses now, you see, I don't.
ู้ <laughs> วันนี้เราใส่ เอ่อ แว่นตา ตัดโดยเฉพาะมา สั่งตัดโดยเฉพาะมา โหมองเห็นเห็ดเยอะมาก อู้นั่นไง เห็นเห็ดอีกแล้ว โอ้น่ารัก เฮ้ย เก็บเห็ด เจอเห็ดอีกแล้วไปโอ้เห็ด เห็ดผึ้ง ขาลาย หมวกส้ม แล้วก็เห็ดผึ้ง ฮะ เจอเลยสามดอกตรงนี้เรียงกันเลย นี่ ดู หนึ่งดอก สองดอก นู่สามดอก นู่ ดอกใหญ่มากเลย โอ้โห ตาดีมากเลยอะ แว่นตานี่มันดีจริงๆเลย เป็นแว่นตาวิเศษ สามารถมองเห็นเห็ดเยอะมาก โย่ โอ้โห นี่ เห็นไหม You เจอ too เหรอ You find too เหรอ อือหือ เก็บเห็ด เดี๋ยวเอานี้ไปเก็บก่อน เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดไอ้นี่ด้วยกันแหมเห็ด เห็ด เห็ดผึ้งน่ารักน่ารักอันนี้ดอกกำลังน่ากิน ฮ่า น่ารักมาก เมื่อกี้นี่เก็บเห็ดผึ้งขาลาย แต่ว่ากด time lapse time lapse คือมันเร็วไง <laughs> เลยได้วิดีโอแบบเร็วๆตอนเก็บเลยอ่ะ นี่ อุ้ยเห็ดผึ้งขาลาย หมวกส้มขาลาย อันนี้แบบขาลายดำนะ อร่อยมากนะ เห็ดอันเนี้ย ต้มไปแล้วคือมันจะหอมเหมือนเนยมาก เหมือนเนยนมอ่ะ แล้วก็นุ่มเด้งดึงมาก อร่อย เฮ้ยเจออีกดอกนึง เฮ้ย เจอสองดอกใครมาเหยียบวะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาตรงทางนะ แล้วก็ฝนก็ตก ใส่หมวกสักหน่อยดีกว่านะ ตอนนี้ฝรั่งน่าจะได้เห็ดนะ เห็นนั่งเก็บเห็ดเลย เราเจอเห็ด เอ่อ เขาเรียก เห็ดอันนี้นะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เห็ดแครอทอะคล้ายๆมากเลย แต่ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นเห็ดเนยที่แบบเหี่ยวแล้ว นี่คือเห็ดที่เราได้มาตะกี้เนี่ย ฝรั่งได้เห็ดผึ้ง อันนั้นเห็ดอะไรอ่ะ เห็นแต่เห็ด เห็ดผึ้งขาลายนั่นแน่เลย โอ้ ดูเห็ดอันนี้สวยจริงๆเลย เห็ดพิษเนี่ย นี่เห็ดพิษนะ สวยมาก สีสวย เดินเข้าไปหาฝรั่งว่ะ เจอเทแกนโซฟแดเอ้ย จริงนั่นแหละ เทแกนโซฟนั่นแหละ ทำไมฮีไม่เก็บ อันนี้ก็ใช่ ทำไมฮีไม่เก็บ เนี่ย
Huh?
เนี่ยเห็ดผึ้งขาลาย ฝรั่งเก็บเห็ดแต่เห็ดผึ้งอันนี้ อุ้ยงามมากนั่นก็ใช่
I collect only this. I know what it is. Other stuff I don't know.
นี่ I know this one It's อร่อยเหมือนกันเนี่ยอันเนี้ย
Oh, we will have that too.
ฝรั่งได้อะไร
I collect only this stuff.
โอ้โห เห็ดผึ้งดอกสวยๆ ฝรั่งได้เห็ดผึ้งดอกสวยๆ เดี๋ยวเราไปเก็บดอกนั้นกัน นู่นมีอยู่สองดอก มีเห็ดผึ้งด้วย แล้วก็เห็ดอันนี้ด้วย นี่ รู้สึกว่าอันนี้มันจะแก่นะ เอาออกดีกว่า ไม่เอาอันนี้ไป เอาแค่ เห็ดอันนี้นะ ถ้าเราตัดไปมันจะเป็นสีม่วงม่วงดำๆนะ แต่ว่ามันกินได้นะ เอาไปต้มก็เป็นสีดำแต่ว่ามันก็กินได้ ใช่ไหม Husband ไม่รู้ <laughs> He don't know.
That's not on my hunting list.
<laughs>
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ อันนี้ก็พันพันที่หาเหมือนกันทำไมที่ไม่คนเล็ก มาเลยมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆนี่ ว้าว นี่ เห็ดผึ้ง โอ้อันนี้เห็ดผึ้งขาลายนะ หมวกส้ม ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้กินได้นะ อร่อย ตัดขา หอม น้ำเปียกปากเลย <laughs> นี่ก็ใช่บัตรฮีไม่คอลเล็ก มันโอนเหรอ เนี่ย เออสงสัยฮีซีโอนี่ก็เลยไม่เอา
No.
เฮ้ยแสดงว่าตรงนี้ต้องมีอีกเยอะแยะแน่ๆเลยอ่ะ โอ้นั่นไงอีกดอกนึงเทกซอบ โอ้ใช่ใช่ อันนี้ก็ใช่ ไม่ใช่เทกันซอฟเออเทกันซอฟแหละ โอ้ยอ้วนมากอ่ะ สวยมิสเตอร์ใช่ สวย คัดเล็กหน่อย เฮ้ยมีอีกไหมมีอีกไหมนู่นไงคันยูฮาน นู่นไงคันยูฮาน โอ้ยไม่ไปไหนเราอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย สี่คันว่าอยู่แล้ว นู่น นู่น คันยูฮาน โอ้ มีไหม ทางนี้น่าจะเป็นป่าเห็ดผึ้งนะเนี่ย โอ้ยเน่าแท้
Uh, the old one. Kaput, kaput.
เออ โอ้นี่ไงคันคันยูฮานสเปนเกตตาทัว ยังสวยเลย บอก มันไม่ใช่นี่หว่าสเปนโซ่คุณนึกว่าคันยูฮาน โอ้ยงามมาก งามมาก เก็บ มิสเตอร์เจอเห็ดสวยเชียว งามเลย โอ้โหน่ารักมาก เรายังเดินไม่ถึงครึ่งป่าเลย ได้ขนาดนี้แล้วนะ ดูสิ <laughs> แถวนี้มีเห็ดผึ้งเยอะเว้ย แสดงว่าไม่ใช่แค่ outside นะ inside ก็มีนะ อือฮึ
I'm in hunting mode now.
<laughs>
Do not bother me.
โอเค ไปเลย Varsågod. I have one pack more. Don't worry. โอ้โหดูเห็ดอันนี้ เห็ดนี้เป็นเห็ดเบื่อนะ giftig svamp นะ สวยงามจริงๆเลย giftig svamp มืดตื้อๆเหมือนฝนจะตก แต่มันก็ตกแล้วแหละ เนี่ย เห็ดผึ้งมันชอบอยู่กับไอ้มอสอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยเดินดูเห็ดกัน อู้ ใช่เห็ดไหมน่ะทำไมดอกใหญ่จัง อู้ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งหรือไม่ก็เห็ด เออ เห็ดพริกไทยป่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ใช่ไหม อุ้ย เป็นเห็ดพริกไทยนะ แต่ว่าแก่แล้ว ถ้าเจอโบมครอนสักสักสักหน่อยนี่คงแบบ จ้าบไปเลยนะโบมคอนอะแต่มันไม่เจอ ชุ่มชื่นขนาดนี้ ถ้ามีไอ้เห็ดเอ่อดอกกระหล่ำอะแจ่มเลย อืม เดี๋ยวเราเดินดูแถวนี้ ให้ฝรั่งไปเดินดูแถวนู้น เฮ้ย Take out ทำไมวะ So something can eat take out ทำไม มี someone walk inside here ด้วยเหรอ
Okay.
อืม
And also near so needlewood can find. Oh, that's why I walk here.
อืม
Needlewood and moss.
อ่านึกว่าอะไร <laughs> ขาวจั๊วเลย
Yeah.
อู้ขาวจั๊วเลย
Spider.
อืมขาวจั๊วเลยเหมือนสีผิวฝรั่งเลย ขาว อันนี้ไม่ใช่คันทะเลนนะ เป็นเห็ดคล้ายๆ แต่ไม่ใช่นะ เต็มเลย นี่ อันนี้ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ มีเห็ดผึ้งทรายด้วยมีอีกไหม นี่ไงอะไร เอาไม่ใช่
No.
อุตส่าห์ดีใจนี่ไงโฮโห เธอกำลังงามสง่าตะการตาอยู่ตรงนี้ นี่ นี่เห็ดผึ้ง ว้าว ป่าชุ่มชื่นมาก เห็ดอะไรสีดำๆอืมไม่รู้จัก อืม นี่ ป่าชุ่มชื่นมาก เดี๋ยวต้องตัดก่อน <laughs> ฝรั่งเมื่อยไหม เต็มตะกร้าเลย <laughs> เก่งมาก ไปไปกัน ไปเดินไปก่อน เดี๋ยวไอ้คัดก่อน ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่
Mm, so
อืมกำลังขึ้นมาเลยนู่นอีกดอกนึง ว้าว น่ารักจริง ใช่ไหม
I don't know.
เออ Mister look I find โฮโฮโฮ big leg เลย
Oh. <laughs> um, I think.
<laughs> ไหน ขอดูหน่อย what you have โอ้ น่ารักอยู่ <laughs> Same for you เลยอ่ะ เล็กๆ อย่างเงี้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
Ha.
<laughs> You have big you not little little
Little, little make into, ne?
อืม you have big you ไม่ได้มี little สักหน่อย <laughs> เดินมาเจอเห็ดอีกแล้ว น่าจะเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะ จริงด้วย ขาลาย โหโห โซหมานมากเลยวันนี้ หมานมากเลย เจออีกแล้ว นี่ ตอนนี้ฝนก็ได้ตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วเราก็เจอเห็ดอีกหลายดอกเลย นี่ นี่ อีกสองดอกนี่ โอ้โห ไม่ต้องไปไกลเลย อยู่ใกล้ๆทางเนี่ย ก็ได้แล้ว เป็นเห็ดผึ้งขาลาย กับ เอ่อ เห็ดผึ้งนะ เราเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปเก็บกัน โอ้ ไปเลย โอ้โห แก่หรือยัง ก็ดูหน่อย โอ้ย แก่แล้ว เดี๋ยวตัดขาก่อน ตอนนี้พวกเราก็เดินออกมาแล้วนะ เออ ไม่เอาก็ได้ปะ ก็ได้ประมาณนี้นะ เราก็จะเดินออกจากป่าแล้วปะ เดินออกไปเถอะ ฝนก็ตกด้วย
Ja.
ไปละ เดี๋ยวเราจะเดินออกจากป่าละ ถ้าเดินไปตามป่าข้างป่าแล้วเจอก็เก็บมานะ ถ้าไม่เจอก็แล้วไป ก็จะเอาแค่นี้ ตอนนี้พวกเราก็เดินออกจากป่าแล้วนะ ฝนตกแล้ว เออ ก็ได้เห็ดพอกินนะ ก็โอเคแล้วแหละ ฝนก็ตกใส่หัวล้านแล้วตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายนะ เฮโด เฮโด
Hej då.
<laughs> เฮโด